ตอนนี้ กุฏิไหนไฟไหม้ มันส่งส่งไปหลวงพี่นิเวศตาเหลือกกันออกก่อน
อาจารย์เวทหมอด่วนเลย ไม่ไม่ครับอาจารย์เวท
เฮ้ยจะเอาหลวงพ่อโกของพ่อโกอย่างเดียวก็พอแล้วมั้งก็ตื่นแล้ววัด ตีระบาดของแข็งไหมตี
แข็งเป๊กเลยแหละยึดแล้ว มันมีการล่มแบบ
ติดกลับเรียบร้อย แม่ กระจกร้านนี้ดีเนาะ ล้มไปยังไม่แตกแต่จะโคกแตก ก็จะเหลือน้ำเหลือไฟข้างนอกนิดหน่อยแหละ สองเมตรใช่ไหมอุ้ยสองกว่านี่หว่า
อะไรนะ
ชั้นสองเมตรกว่า
สองเมตร
และสอง หรือสาม
สาม
สี่คนครับ เข้ามากันวันนี้ จะพยายามอ่านให้เสร็จแต่ว่า สูสีครับ